สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมาชม เรือนะครับที่ท่าเรือราชินีนะครับเรือเยอะมาก นะครับมาชมบรรยากาศได้เลยนะครับนี่นะครับ ข้างหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือ สำราญนะครับเรือสำราญนะครับ อันนี้ที่เข้ามานี่ก็เป็นเรือ โดยสารนะครับผม สายสีม่วงส้มนะ นะครับ ดูเรือนะครับ ยามเย็นๆนะครับพี่น้องลมเย็นๆสบายๆเลยนะครับตะวันกำลังตกดินนะครับนี่ ตะวันกำลังตกดิน นะครับ ตะวันกำลังตกดินสวยๆนะครับก็จะมีเรือสำราญนะครับเรือ โบ๊ทนะครับต่างๆนะครับผมมาเยอะเลยครับที่ท่าเรือราชินี นะถ้าอยากชมเรือต้องมาที่ท่าเรือราชินีนะมีทุกอย่าง มีเรือทุกอย่างนะครับผม ให้ชมนะครับผมนี่ นี่นะครับ ตัวนี้เรือตัวนี้สี่สิบบาทนะครับพี่น้อง อาศัยว่าติดแอร์นะสี่สิบบาทนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปข้างบนได้นะครับ ถ่ายได้เฉพาะข้างในนะครับ มีเรืออีกแบบหนึ่งแบบ เรือสามสิบบาทนะถ่ายถ่ายข้างบนได้ ถ่ายรูปด้านบนได้นะตอนนี้เรือเรือ เรือโดยสารก็ถ่ายรูปได้นะ ถ้าเป็นเรือสีส้มอย่างเงี้ยตลอดสายยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ นี่นะตลอดสายยี่สิบเอ็ดบาท ครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยา เรือด่วนเจ้าพระยา นี่คือท่าเรือราชินีนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับเรือเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปากน้ำ ปากคลองบางกอกใหญ่นะครับตรง ป้อมนะ ป้อมหนึ่งนะครับผม นั่นจะเป็นเรือของทหารนะตัวตะเวนนะครับด้านน้ำ ตัวตะเวนด้านน้ำ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องท่าเรือ ราชินีนะครับพี่น้อง วันนี้ก็พามาเร็วหน่อยนะครับพี่น้องครับก็จะได้ดูวิวสวยๆนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับวัดกัลยาณมิตร นะครับก็จะมีพระอุโบสถ นะครับ นี่ก็เป็นเรือเหมือนกัน นี่ท่าน้ำโรงเรียนราชินี นะครับท่าน้ำโรงเรียนราชินีนะครับผม นี่ก็จะเป็นตะวันตกดิน นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่